ไปกันเลยค่ะ รู้หรือเปล่า อยากรู้มากเลยพี่เลี้ยงเนี่ยอยากรู้มากเลยว่ากับสารสนเทศมันอยู่ไหนเอ่ย
รู้เหมือนกันแต่ไม่รู้ไง
ไปหากันเลยดีกว่า
ไปเร็ว
ขณะนี้ทีมสีชมพูกำลังเดินตามหาภารกิจที่หนึ่งกัน
เจอแล้ว ไหนไหน
อ่านคำถามเลยค่ะ
อยุธยาก่อตั้งมาแล้วกี่ปี กี่ปีวะ กี่ปีวะ
อยุธยาก่อตั้งมาแล้ว สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทำไมอ่ะเห็นทีม
ไปใกล้
มาเดี๋ยวพี่เลี้ยงจะให้คะแนนนะคะ และเก็บไว้นะคะตัวแทนใครเอ่ย ใครจะเก็บคะแนนคะ
เดี๋ยว
อ่ะดูคะแนนกันเลยค่ะ ได้กี่คะแนนคะ
หมีเหรอ
ขาหลังสิคะ
อ๋อ
สามคะแนนใช่ไหมคะเย้ แล้วต่อไปนะคะภารกิจของที่สองของเรานะคะ นี่เราเหลืออยู่สี่แล้วใครจะจับเอ่ย อ่ะคนจับค่ะ เปิดอ่านกันเลย
อะไรวะ
โอ๊ะโอ๊ะ
อะไร
ที่สารสนเทศใกล้ๆที่ล้างมือ
รู้แล้ว
ล้างมือ
รู้กันหรือยัง รู้แล้วไปเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไอ้เจออะไรละทำไมเจออะไรกันอย่างนี้เอ่ย อ่ะคำถามค่ะ อ่ะคำถามเลยค่ะ
อยุธยามีกี่ราชวงศ์อะไรบ้าง เอ่ออยุธยามีทั้งหมดห้าราชวงศ์ ราชวงศ์แรกคือ ราชวงศ์อู่ทอง ราชราชวงศ์ที่สองคือสุวรรณภูมิ ราชวงศ์ที่สามราชวงศ์สุพรรณ สุโขทัย <laughs> ราราชวงศ์ที่สี่คือ เอ่ออะไรอ่ะ สุพรรณเอ่อราชวงศ์ปราสาททอง ราชวงศ์ที่ห้าคือ ราชวงศ์บ้านบ้านภูหลวงค่ะ
ถูกต้องค่ะ มาค่ะ แม่ได้คะแนนกันอีกแล้วนะ นี่ดูกันเลยกี่คะแนนคะ
บวกหนึ่ง
เย้ ได้อีกหนึ่งคะแนนนะคะ เก็บไว้กันเลย แล้วไปต่อกันเลย ก่อนที่เราจะไปนะคะภารกิจเราเลย สามภารกิจเท่านั้น หาภารกิจเลยค่ะ เปิดแล้วค่ะ
ป้ายโฆษณาหลังประชาสัมพันธ์
ป้าย ป้ายโฆษณาหลังประชาสัมพันธ์นะคะ เราไปหากันเลย แล้วรู้หรือยังประชาสัมพันธ์กันอยู่ไหน
ปะ
ประชาสัมพันธ์
ไปปะ
ไปเลยไปเลย
ป้ายโฆษณาด้วยเหรอ หลังด้านหลัง ด้านหน้า
ขณะนี้เขากำลังไปตามหาภารกิจที่สามกัน ตอนนี้ทีมสีชมพูเหลืออยู่ สองภารกิจสุดท้าย
เจอคำถามแล้วเหรอคะ อ่านคำถามกันเลยค่ะ อ่านกันเลยค่ะ
อยุธยาก่อตั้งเมื่อพศใดและใครเป็นผู้ก่อตั้ง
อยุธยาก่อตั้งเมื่อพศหนึ่งแปดเก้าสามและผู้ก่อตั้งคือ สมเด็จพระ พระนา
พระมา เอ้ยเอ้ยพระพระมาลาธิบดี
พระรามาธิบดีที่หนึ่ง
หรือ
พระเจ้าอู่ทอง
หรือพระเจ้าอู่ทองค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เย้ได้คะแนนกันอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะครบกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ เปิดกันเลย
บวกสาม
เย้ อ่าต่อไปนี้นะคะ เราเหลืออยู่แค่สองภารกิจเท่านั้นค่ะ รับภารกิจแล้วค่ะ เปิดอ่านกันได้เลย
ตู้โทรศัพท์ สองที่ห่างกันไม่มาก
ตู้โทรศัพท์
ถ้าชนิดใดมีมากที่สุด
ถ้าชนิดใดมีมากที่สุด ก็คือถ้า ถ้าในเรือนเบี้ยค่ะ
เย้คำตอบที่ถูกต้องอีกแล้วนะคะ